ทางไหนวะทางไหนทางไหน อุ๊ย หอสะพายดอบตกใจกูด้วยเฮ้ยแพ้
นู่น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 
จะดีเหรอจะไปจริงดี <laughs> จะไปจริงเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันต้องวิ่งทางไหนวิ่งวิ่งวิ่ง
ใจเย็นๆนะข้างหน้าเราไม่รู้ว่าจะมีใคร
อ๋อ
เฮ้ยกูเห็นศัตรู
ไหน
ข้างหน้ากูหนึ่งคน นี่ไง ยืนหัวดำๆอยู่
ไอชิบหาย
<laughs>
ขอโทษไอ้
ปะโถเอ้ย
Barricade is moving
ปะโถเอ้ย
มันเข้ามาแล้ว
ไหนไหนไหน
ข้างหลังเนี่ย
ระวังโดน เดี๋ยวข้าดูอย่างให้หลังไม่ใช่อย่าง
ข้างหน้ามีบ้านด้วยไปเร็ว เฮ้ยมีคนมีคนมีคน
เก เฮ้ยมีคนมีคนมีคนยิงให้หมดใช่ไหมเจอใครยิง
ยิงเลยยิง
โอเคโอเค มันเห็นเราแล้วมันเห็นเราแล้วมันวิ่งหนีเราด้วย เอาดิ
กูมาเป็นแพ็กเกจ
เปิดไมค์แล้วพูด is high noon
ไหนอะ เฮ้ย
I got you in my sight
I knew
I got you in my sight ระวังนะ โอ้เสียงเท้าโคตรดังอะ
ใช่ไหม
เดี๋ยวข้าดูหลังให้เจ้าดูหน้า อุ๊ยอะไรตกใจ <laughs> กูตกใจสะพายดอกอีกเลย เดี๋ยวดูหลังให้ดูหน้าไป หลังเคลียร์ all clear all clear เกมนี้มี stamina ปะ
ไม่รู้เหมือนกัน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยยิงยิงยิงโดนยิงขวาซ้ายซ้าย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยซ้ายซ้ายซ้ายระวัง
ยิงยิงยิง
ไหนวะ
นู่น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 อยู่ในเต็นท์อยู่เต็นท์เต็นท์เต็นท์ยิงกดอยู่
เดี๋ยวไปอ้อมกันแป๊บนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซ่อนก่อน
กดไว้กดไว้
ไอ้เออล่วงไปหนึ่งเออดี
เออล่วงสอง
ดีดี
ดี
กู first play
ดีโด โด
กู first play first play
ดีโดดีโดดิวโด
first play ยิงกว่าจะโดน
โอ้ยมีสกาด้วย
ตึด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 ตึ
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดตึ
ดตึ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 ด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครเคาะ
พอ พอข้า เราชุบเขาได้ไหมเนี่ยอย่าเลย เอาละปืนนี่แหละ
หลับไป
จะได้ชินแรงถีบเฮ้ย ยัง ดูบ้านข้างหน้าด้วย หลบอยู่ในเงามืดกูคือโดมินิเทเลโต ไม่มีอาวุธรองนี่หว่ามีแต่อาวุธหลัก
หาที่ กดอะไรนี่วะออแท็บ
inventory อ่ะโหมีแต่กระสุน กด Q เป็น
อยากเปลี่ยนปืนน่ะเอาปืนเดิม
เปลี่ยนดิ
กด
เร็วเร็วเร็ว sniper เหรอปืน sniper นี่ปืนอะไรอ่ะ เก็บมาได้ไหมไม่เก็บแล้วกันเอาปืนนี่แหละ อุ๊ยอะไรกูตกใจสะพายดอกอีกแล้ว
<laughs> มี94นัด
มันยิงแรงถีบเกมนี้นี่สูงเหมือนกันนะเกมเนี้ย
reload ปะ
ข้างหน้าเห็นคนปะอ๋อรั้วตกใจ
ถ้าเล็งอ่ะเม้ง โคตรถีบ มึงต้องยิงแบบ
ถ้าเกิด ยิงแบบไม่เล็งเหรอ
ไม่ต้องคลิกขวาเออ
มันชินคลิกขวา
ใช่ไหม
ใช่
เมื่อกี้คลิกขวาแล้วยิงไม่โดนเลยกูเลยแบบ
เมื่อกี้ก็คลิกขวาฆ่าได้นะ
ไม่คลิกเลยกัน <laughs>
มันมีคนเข้าใจผิดชื่อผมด้วยตอนที่เข้ามา
หรือว่าเป็นตุ๊ดใช่ไหม
เขา ถามว่าเป็นผู้หญิงหรือเปล่า จริงๆอะชื่อนี้ไม่ได้จะตั้งหรอกแค่ว่าจะลองตั้งดูมันตั้งได้หรือเปล่าวะแล้วแม่งไม่มี confirm ด้วยนะ
มันมี wooden shield ด้วย ใช้ไงอ่ะ
ใครที่จะเล่นเกมนี้นะครับ ตอนตั้งชื่อนะฮะขอให้ตั้งเลยนะครับมันไม่ถาม confirm <laughs> เดี๋ยวจะชื่อผิดเหมือนผม เฮ้ยเสียงอะไรอะวิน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 รีบวิ่งรีบวิ่งเร็วรีบวิ่ง
ไม่รู้เหมือนกัน เอ
เขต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 
ออุ้ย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 
ออกทางไหนเนี่ย
ออกทางนี้ทางนี้ทางนี้
เขตเขตเขตตาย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 ข้างหน้าวินวิ่งเข้าไปแล้วดิวินออก
โอ้ตาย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  ตาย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 
ของหน้าทันวินทันทันวินทันเออ
ตายตายตาย
โคตรอาย
ตายอะไรอยู่เนี่ยลืมดูเลย
โคตรอาย
first play ชิบหาย
Match complete เลย นี่เป็นไง อย่างน้อยก็โอ้โหที่
โอ้ที่ 14 เป็นไงล่ะ
43 จาก100กว่าคน จาก50คนอ่ะเป็นไง ที่ที่3
อย่างน้อยเราก็ได้2 kill แบบ first play
2 kill นี่เฮ้ย headshot ด้วย โอ้โหทำเป็นเล่นไป
อ๋อ ตายโคตรอาย
ถาม <laughs> ตายโคตรอาย
เฮ้ยออกไป
กูเขินเลย
อย่าไปหยอง
เอาไป เพิ่งเล่นได้5 นาทีเอง
อ๋อเออว่าลืมไปเลยว่ามันมี หมอกพิฆาต
เขียน เขียนเลยว่า survival time 5 นาที ข้าเห็นเจ้าแล้ว เจ้าอยู่ข้างหน้าข้าตรงนั้นเอง
สวัสดีจ้า
อีสายนูน เฮ้ยเต้นท่า
เฮ้ยถ้าคุ้นๆนะ
ไอ้นั่นไง ซอมบี้อ่ะ ท่าซอมบี้ไมเคิลแจ็คสันไง
อ๋อ อ๋อ
อ๋ออย่าอย่าอย่าข้าอย่า
เดี๋ยวเพลงไม่เข้าเลย
อ๋อเหรอ เมื่อกี้เหมือนเราได้ยินเสียงคนไทยด้วยเฮ้ยกังนัมสไตล์ <laughs> ใช่เหมือนได้ยินเสียงคนไทยเลย
ใช่ไหม เฮ้ย emote เกมนี้เท่ดีว่ะ
ใช้ได้ใช้ได้เกมฟรีด้วยเนี่ย
มันมีแค่เนี้ย
<laughs> จะเริ่มแล้วอ่ะโหรอบนี้ไม่ได้คุยกับใครเลยอะรอบก่อนยังเจอคนบราซิลอยู่เลยนะ เขาบอกเลยด้วยว่าบราซิลเนี่ยเป็นเมืองที่น่าเที่ยวมากเขาบอกว่าต้องไปให้ได้สักครั้งในชีวิตไปทำอะไรนะฮะ
ไปหาสาว
ไปหาสาว <laughs> ไปตีหลี
เขาบอก เออเขาบอกว่านี่เลยทะเลเนี่ยทะเลที่บราซิลเนี่ยสุดยอดไปเลย
เออ
มีแต่สาว big ass
มีแต่ สาวตูด
big ass
ใหญ่ๆไม่ใช่วงดนตรีแต่เป็นคำว่า
big ass ที่ว่านี่ไม่ใช่วงดนตรีแต่อย่างใด
Big Ass ที่เป็นความหมายจริงๆ <laughs> เอาแล้วใครเป็นเมนเลือดไหล
สุดยอดไปเลย
Like
ลงพื้นได้ไปหมดเลย
นี่ไง
เออ ฟอลคอนพัน
โอ้
Like
พันพันพันเชอพันพันเฮ้ยเริ่มแล้วเริ่มแล้วตื่นเริ่มตื่นเต้น
เออ เขาจะ อย่าลืมนะ
เราลืม <laughs> ต้องวิ่งเข้าไปตรงกลางใช่ไหม
วิ่งหนีกำแพง
วิ่งหนีกำแพงใช่
วิ่งหนีกำแพง
loadout loadout suit up mega activated
ตูดอัพ
group up with me โอ้ painkiller
ได้ยูซี่
iron shield painkiller iron shield painkiller ทำไมชีวิตกูมีอยู่แค่นี้
นี่นี่นี่แมงแมงแมงไปดูนี่นี่
painkiller เต็มเลย
มันแอบอยู่บนนี้นี่นี่บนนี้บนนี้
แล้วปืนน่ะ ไหนไหนไหน แล้วไม่ปืนไปอยู่บนนั้นวะ
นั่นแหละ
<laughs> ใครไม่เอาไปวาง
ไม่รู้เหมือนกัน
อุ้ยนี่มันไอ้นี่นี่หว่าไบสัน เหมือนเลย
ไปสั่ง
ไบสัน
ขอมั่งเวน
<laughs> เดี๋ยว HP Armor Armor จะมาเป็นเกาะ โอ้ 64 นัดจะพอปะเนี่ย
อันนี้อะไรอ่ะอ้าวไม่หยิบเหรอ painkiller
มีเยอะแล้วอะ
โอเคแต่เก็บ เอง
smoke grenade ก็มา แค่นี้ก็มีทั้ง2อันแล้วนะ painkiller เนี่ย อย่าโหลดเอานานพวก
อันนี้อะไรอ่ะ เออใช่ไหมควรจะไปทางไหนอ่ะ
ใช่ ทำไมเรามีแต่ไบสันเริ่มเกมวะวิ่งหนีกำแพงอะ
เออแต่เราอยู่
วิ่งหนีกำแพง
กลางๆเลยเนี่ย
ไม่วิ่งหนีกำแพงกำแพงอยู่ข้างหลังแล้ว
โอ้มันก็ไกลอยู่นะกด M ดิ
กด M ว้าว แสดงว่ารอบก่อนที่เกิดริมกำแพงเลยใช่ไหม
นี่เราอยู่กลางๆเลยนะเนี่ย เออ
เราต้องขึ้นที่สูงกว่าครับอนาคิน
ใช่ได้เปรียบ
แล้วมันต้องวางบัดดี้
กด F มั้งใช่ไหมไม่ใช่วะ
อง barrier
กดอะไรอะกด E เหรอไม่ใช่กดอะไรวะ
F
F เหรอ
4เสร็จแล้วก็กดคลิกซ้ายปะ อุ๊ย
อ๋อ
อีสปายดอบอีกแล้วตกใจ บรรยากาศเหมือนคนเหมือนนั่งเล่นวอซี
มันปีนได้ปะวะ
เดาว่าไม่
ไม่ได้
ขอประกอบฉากหลอกเด็กนี่เอง เราเดินมาถูกทางวะเนี่ย
ไปไหนดีล่ะ
เฮ้ย barrier move แล้ว
โห ไปหาที่สิงกัน หาบ้านสักหลัง
วิ่งหนี barrier ไหน ไปไปไปวิ่งไป
นั่นไงข้างล่างเห็นปะด้านขวา
ไหนขวาโอ้เห็นแล้วเห็นแล้ว นั่นใช่ไหม โอ้
อืม
ไม่น่าเชื่อว่าเกมนี้ทำผม frame rate ตกได้ ผมนั่งเล่นโอ้วัดนั่งเล่น DayZ frame rate ยังไม่ตกขนาดนี้เลย
โอ้ my god
โอ้ my god เกมนี้ดีจริงๆฮะเรื่องกราฟิกเนี่ย
มาดีอยู่นะก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่
ไม่ได้ทุเรศนะแต่ก็ดี
มีคนหลังคาเห็นไหม
ไหน
สองคน
เห็นละเห็นละเห็นละ มันเห็นเราปะวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
กูไม่รู้กูหมอบอยู่
มีสองคนด้วย
จะเข้าไปบวกไหม
มันได้เปรียบอยู่เฮ้ยมันวิ่งออกมาแล้วมันวิ่งออกมาแล้ว
รอ รอดเป็นคนสุดท้ายดีกว่ามั้งถ้างั้น เฮ้ยนั่นไงเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ไม่ขอเป็นคนสุดท้าย
โอ้เวล 25เลยเหรอ
เพราะฉันไม่ดีอย่าไปหยองดิโอ้เราเล่นประสบการณ์มากกว่า5 นาทีเลยนะเว้ย
5 นาทีจริงๆเพราะว่ารอบก่อนเราก็ survival ได้แค่5 นาที <laughs> แล้วก็ตายอย่างอนาถ
รอบเดียวเท่านั้น First play ชิบหาย
เราต้องใช้ความเนียนไว้วินในการตีสนิทของคนพวกนี้
อ๋อขอของหน่อยค่ะ
ขอของหน่อยครับแต่ต้องทำเป็นเสียงที่แบบ ให้เขาเอ็นดู
ยังไงครับ
กูก็ทำไม่เป็นเหมือนกัน
จะพูดทำไมครับ
แค่พูดภาษาไทยกูยังพูดยากเลยให้กูพูดภาษาอังกฤษระดับเสียงไอเวน เกมนี้เราอย่าปานีครับเจอใครฆ่าทิ้งให้หมด หยุดหยุดขยับอย่าขยับคนข้างหน้าอยู่เฉยเดี๋ยวยิงไม่โดน
อ่ะกดผิด เดี๋ยว
ตะเบะเฉย แถวนี้ไม่มีรถให้ขับเลยเหรอ
นั่นน่ะสิ
นี่ถ้าเกิดมีรถให้ขับนี่คือประสบการณ์ที่ดูได้จากเส้นผมบนหัว ขับรถมาเทพขนาดไหน เขาไปยัง
วงดอมชัดๆน่าจะยังอยู่ในบ้านนะไอ้ขอบสีน้ำเงินนะหลังนั้นนะ
เราวิ่งไปตรงกลางๆแมปหน่อยไหม
กลางแมววะทางไหนวะ
ทางนี้ทางนี้
นำเลย
ไป เสียวอะเสียวเขามี sniper แล้วเขายิงกระบาลเราแยกอะหัวยิงใสๆอยู่อุ้ยถูกสไตล์ดอกอีกแล้วตกใจ
นั้นเรา ต้องเดินแบบนี้ครับ เฮ้ยข้างหน้าเลยว่ะ
เฮ้ยนั่นไงข้างหน้าเลยเหรอ
นี่เราต้องเดินแบบนี้
เดินยังไง
การโดนสไลด์
ฮะ
เฮ้ยเฮ้ย
อ๋อกันโดนสไนอ๋อ
เฮ้ย
วิ่ง3 ก้าวถอย3ก็
เฮ้ยเฮ้ย
ฮึฮึฮึ
เฮ้ยปังเต็มหัว
พวกเดียวกันเองยิงกัน
พาเต็ม
ข้างหน้า โอ้ยเดี๋ยว กลัวตกเขาตายเหมือนบอเสีย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยอะไร
ไหนวะไหนวะ
นั่นไงเห็นแล้วเห็นแล้ว
ไม่ว่ามีเสียงเกม
ได้ฆ่าได้คนนึงฆ่าได้คนนึง
ตายเหรอ
ตายดิเราฆ่าได้คนนึงเลยนะ
อ่ะ
วิน เกาะเขา600
โอ้ my god
เลือด 100% เกาะ 600% อะ
ไปเอาเกาะมาจากไหนแล้วเนี่ย
เจ้า แกมันบ้า แกมันบ้าที่สุด
นี่ลงมาเดินเล่นชัดๆเลย
เออ ศัตรูเห็นเราก่อนอะ โอ้กูโซเวอร์ได้5 นาทีก็ได้
เอาตายแล้วเหรอ
ตายแล้ว
ตายได้ยังไงเนี่ย
มันมี2 คนน่ะคนหนึ่งเวล25ฆ่าไม่ได้อีกคนหนึ่งเวล6อ่ะยิงตายอยู่
โอ้ยเราเวลหนึ่งอย่าไปหยอง
เออ
หยองหน่อยก็ได้ไหม
หยองหน่อยก็ได้นะ
ได้
เหมือนเธอกำลังอยู่ตรงที่หน้าผา
หน้าผา
กระโดดลงไปหรือถอยหลังกลับมาเพื่อชีวิตเธอไม่กูโดนยิงตาย
ตายอยู่ที่
เอ้ยอย่างน้อยก็ตายอย่างที่เกมมันควรจะเป็นนะไม่ใช่รอบที่แล้วอะ
<laughs>
รอบที่แล้วนี่คือเหวอๆเลยแบบเฮ้ยนี่มันม่านพลังอะไรเข้าแบบเดี๋ยวนะทำไมหน้าจอมันซ่าๆแล้วอยู่ดีก็วูบ
หัดเล่นชิบหาย ภาพตัด
ภาพตัดเปิดไม้ด้วยเปิดไม้ด้วย
เฮ้ย
Hey, get off the roof, you dirty sluts.
เอา
Hi, you stupid cunt.
หัวเราะอัดกูอีก
เออ
Shut up, gay cunt.
Falcon Punch
Take a bow to you guys. I take a bow.
Punch
ทีม ดาว
You see that? I bow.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  You guys like the Delirious song?
เขาพูดแล้ววินฟังไม่รู้เรื่อง
Okay. You hear the Vanoss gameplay? Huh? You like that?
เจ็บเจ็บ
Huh?
เออเออเออ
Yeah, it's like that, huh? Yeah, yeah. Do you guys want to see something cool? Do you want to see something cool? You want to see something cool, guys?
Is high noon
โอ้มี
See that?
backflip ด้วย
That black, do you see that?
Backflip ได้ ด้วย
Do you see that, guys?
พูดภาษา ไทยไปด้วย
Do you see that, guys? Ooh, very nice, right?
กดไปพูดภาษาไทยไปแล้ว
อยาก backflip บ้างอ่ะ ปวดหัวเลย
Falcon Punch Punch Punch
You see that? I gotta make that post. Hey, hey, what are you trying to do? You can't go up here. It's only Jesus.
เฮ้ยเขาบอกว่า อะไรวะ
It's only meant for
เกี่ยวกับไอ้เนี่ยแหละไอ้ที่มึงปีนอยู่
Jesus. Jesus, my man. It's only meant for Jesus.
เฮ้ยมาวะมาวะมาวะได้แล้วได้แล้วได้แล้วมาอ่ะ
เอ้ ยเอาว่ะเอาว่ะ อ่ะ
นอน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  เฮ้ยทำอะไรทำด้วย
เอ้ยเอ้ยล่วงล่วง
Hey, you play?
อ่ะ
Do you not play Shadow? Do you know how to play Shadow? Do you know Shadow Skies? You know the game Shadow Skies?
อะไรวะวิน ฟังรู้เรื่องปะ
Better yet.
เฮ้อไม่
ไม่เขาไม่ดีหรือกูฟังไม่รู้เรื่องเองวะเนี่ย
Hey, hey, stop doing jumping jack.
เออ
Hey you,
อะไรวะ
เป็นอะไรวะ
hey you, stop. Walk it off. Yeah, better stop. Hey, what are you looking at?
เอ้ยขวางอ่ะขวาง
What
ทาง
you looking at? Level 28, huh?
ไปปีนเสาอื่นก็ได้
Huh?
ปีนเสาอื่น ก็ได
You see this? I'm at level, what level am
้
หัวรอก
I? What level am I? Level 15, yeah.
เออ
Falcon Punch
China in number one China number one
We are number one ด้วย
เวียน
Hello hello.
We are number one We are number one Hey
อมควยกู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวคนไทยก็มา ได้ยินใช่ไหม suck my dick อย่างนั้นเลยนะ ก็ได้เหรอไอรอนแมนอีกแล้ว Falcon Punch
What the fuck man guy?
มุกนี้นี่เล่นเอ๋อกันหมดเลยนะ เล่นกับใครใครก็เอ๋อจริงๆมุกนี้ อูดอีอูอาอาจิงแจ้งวอลวอลบิงแบง
Shut up, you little nigger.
ชัดเลย shut up เลย เฮ้ย
โอ้โห
โอ้โห
ที่นี่ที่ไหน
ไม่มีเต็นท์เลยเหรอ
เอ้ยมันต้องมีแน่เลย
มีอะไร
คนเนี่ย
คนใช่ไหม
เต็นท์
เดี๋ยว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 เอาบ้านหลังเล็กก่อน แล้วค่อยบ้านหลังใหญ่
มาเร็ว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 
ค่อยบ้านหลังใหญ่นะรถขับได้ไหมเฮ้ยนั่นคนเหรอไม่ใช่
ไหนไหน
ไม่ใช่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  เร็ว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 รีบ loot ของ มีอะไรเอาไปให้หมด นี่อะไรอ่ะเก็บมาทำไมเนี่ยรั้วหนาม เข้าได้ไหมไม่ได้เอาทางนี้เหรอ ขอปืน ขอปืน ไอ้นี่แหละ painkiller ฆ่าความเจ็บปวด นี่อะไรอะ magazine ของ SMG นี่อะไร คอมเพรสเซอร์โอ้ ที่เก็บเสียงก็มา
ข้างบนมีอุ้ยมิง
อะไร
คริส
คริส กูตกใจนึกว่าเจอคนมีกูบอกว่า
เก็บไปเก็บไปเก็บไป
คริสอีกแล้ว มีอยู่30 นัดนะมึงเอ้ยตาย
ขอเพน
กูตาย
กูเนี่ยตาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกระสุน เฮ้ยคนวินคน
ไหนไหนไหน
ข้างนอกข้างนอกสองคน
ไหนวะ
ข้างนอกข้างนอกอยู่ทางนั่นน่ะเห็นยัง เรามีกระสุนปืนแค่30 นัดเองนะ
มี20อ่ะ
เวน ออกไหม เลี่ยงการต่อสู้
แป๊บนึง
เฮ้ยยิงแล้วมันยิงแล้วใครยิงใครยิงใครยิง ใครยิงวะ ใครยิงวิน
ปูเปล่า
ใครยิงกันใครยินเสียงปืน ข้ากลัวเหลือเกิน หมอนั่งเลยนะ เดี๋ยวดูต้นทางให้ อุ้ยนั่นไงคน จับตาดูเขาไว้ จับตาดูเขาไว้
จับยาย
ข้างหน้านั่นเดี๋ยวข้าดูหลังเจ้าดูหน้าโอเคนะ
มันอยู่บนหลังคา ทำไมต้องอยู่บนหลังคาเนี่ย
มันอยู่ที่สูงกว่ามันเห็นเราแล้วเหรอมันเห็นเราเหรอไม่เห็นหรอก
รอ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 
ลิ้นพันยา
รอรออยู่บนหลังคา
วิ่งออกเมืองนี้ไหม
อยู่บนหลังคาแป๊บนึง
เขาจ้องมาที่เราอย่างเขินอาย แตะ
<laughs>
น่ะข้างบนน่ะข้างบนหลังคาใหญ่อีกคนนึงเห็นปะ
แล้วเราจะนั่งอยู่ตรงนี้อีกนะเห็น
ถ้ามี sniper นะ
กูเนี่ยหลับไปแล้ว
กูเนี่ยตายไปแล้วมันน่ะถ้ามันมี sniper นะ
<laughs>
เมื่อไหร่มันจะออกไปจากเมืองนี้กันสักทีเริ่มตื่นเต้น
คิดว่ามันเห็นไหม
เรากูว่ามันเห็นอะ
มันจะเห็นแหละ วิ่งออกเหอะ
เออเฮ้ยเดี๋ยวยิงอะไร
ไม่ได้ยิงเรา
ใครยิงอะไร ไปเหอะ กระสุนมีอยู่แค่30นัดเองอะถ้ามีเยอะกว่านี้ก็อยากจะช้าละ
เออ
อุ๊ยอะไร
ผมมีระเบิดด้วย
อะไร
ไม่ใช่เรา
ไม่ใช่เรา
ไม่ใช่เราเราต้องวิ่งไปทางไหนอะ
ยิงใครวะ ทางนี้เลย
อ๋อขวาโอเคไปเลย
ไป
หลบหลังต้นไม้ด้วยระวัง
โอเครับทราบโอเค เกาะกลุ่มกันไว้แล้วไปด้วยกัน เฮ้ยหลบ sniper
อ่าเออ
อันน่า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 
เนอะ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 
น่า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 วิ่ง39ถอยเฮ้ยมีจระเข้มันอะ
เออว่ะ
<laughs> น้ำอย่างนี้ไม่ชอบมีจระเข้ เดี๋ยวดูหลังให้ ไปโล่งอยู่ <coughs> รอบนี้คิดว่าเรามีชีวิตรอดเกิน5นาทีกันยัง
น่าจะ
น่าจะยังอ่ะกูไม่
เอาเหรอ
<laughs> เพราะว่านี่ขนาดอัดรวมตั้งแต่นี่เพิ่งได้5นาที ตั้งแต่อยู่ในล็อบบี้ น่าจะประมาณ4นาทีแล้วอีกนาทีเดียวจะทำลายสถิติตัวเอง
โอเคระวังด้วยเราจะไม่พลาดเหมือนรอบที่แล้ว
โอเคได้เอ้ยติดต้นไม้
อย่างน้อยเราไม่ตายในป่าเราก็จะไปตายในเมือง
ใช่ อย่างน้อยเราก็ไม่โดนไอ้กำแพงแล้วมีเลยไหมเฮ้ยข้างหน้านั่นอะไรอะ ภูเขาไฟระเบิด What the fuck มีด้วยเหรอ ก็ได้ เดี๋ยวนะ
เฮ้ยข้างหน้ามีเต็นท์
คุณรู้ว่ามีคน
โอ้แต่คงโดนรูทหมดแล้วนะ
ยังหรอกยังไปดูก่อน ส่วนใหญ่มี
เออตรงฝั่งซ้ายก็มี
ดูก่อนนะว่ามีคนป่ะ เคลียร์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  น่าจะเคลียร์ แต่ของไม่น่าจะมี แต่ก็เข้าไปดูก่อน ถ้าเราเห็นคนก่อนเราจะได้เปรียบสินะ
ไปแล้ว
ขอกระสุน ทุบกล่องได้ไหม
คงจะมีหรอกมันคงเอาไปหมดแล้ว <laughs> ทุกกล่อง
<laughs> ทุบกล่องไม่ได้ ไม่มีเลยอ่ะอะไรวะ
โอ้โคตรโล่งเลย ที่ถูกเนี่ยวิ่งมากลางแบบ
เซ็งเบย โล่งมากครับ ของอะโล่งเต็นท์นี่โล่งมากไม่มีเลยเลย แสดงว่าเราต้อง loot ของตามเมืองแล้วหรือไม่ก็ต้องหา supply drop อะ
ไม่ก็ไปคิวคนอื่น
ใช่แล้วแต่จะคิวยังไงด้วยกระสุน 30นัด
20 นัด 20 นัด
กระสุน 30 นัดรวมกัน50นัดแล้วกูต้องฆ่า2คนมันต้องยิงหัวแล้วล่ะ
บวกกันมีอยู่ เฮ้ยต้องได้เว้ย วงเริ่มแคบลงมาแล้ว
ทางนั้นวิ่งไปโดนกำแพงแล้วนะ อ๋ออยู่ทางกลางแมปเลย
เรายังอยู่กลางๆอยู่เลย
สบายสบาย แต่เราเหมื
ต้องหาที่แคมป์แล้วแหละ
อนวิ่งหากำแพงเลยอะ
ใช่ไหม
ใช่กลับเถอะ
กลับไปไหน
กลับไปที่เดิม
ไม่มีที่กลับ
ไม่ใช่เมืองนั้นนะแต่วิ่งเข้ากลางดีวะ หลบในเงา
คือด้านซ้ายน่ะไอ้ตรงโล่งๆนั่นน่ะมันคือตรงกลางที่สุด
เฮ้ยเต็นท์ เต็นท์เต็นท์เต็นท์
เลยเหรอ
นี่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  มีของวะเฮ้ยเสียงอะไร เสียงนกร้องกูก็ตกใจเอาดิ เงาตัวเองก็ตกใจเอาดิเฮ้ยมีของว่ะลูด
กระสุน ปืน
ปืน กระสุนโอ้โหปืนก็มาใบสัน ไม่เก็บ
เนี่ยอะไรเนี่ย โล่เป็นโล่
ทำไมกระสุนมีน้อยวะมีแต่โล่
เก็บใบสันไปยัง
เก็บแล้วเก็บเอ้ยใบสันไม่เก็บ
นี่เม้งเก็บดิอาโมเวส
อะไรอะ อ๋อ เจ๋ง 300% มาจากไอ้นี่ไงอีกอันนึงเก็บไป600 600% น่ะ อันนี้300เอามาใส่2ชั้นได้ไหม
เอาใบเก็บไปแล้วเหรอใบสัน
ไม่เก็บมาทำไมอะ
อ้าว
โอ้โหสะพายเพิ่มได้โอ้เจ๋งเจ๋ง
เออ
เออดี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 ไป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 ใช้กระสุนประเภทเดียวด้วยนะ
เออ
นี่อะไรอ๋อกระเป๋า
โหโชคดี
โชคดีโชคดี
ฉะนั้นเราแวะเต็นท์ได้แล้วแหละเต็นท์มันต้องมีของแน่นอน
ใช่แล้ว
เฮ้ยมันเริ่มเข้าใกล้มาทางนี้นี่หว่า
ใช่ตรงนู้นอ่ะมันจะเข้าใกล้มาเรื่อยๆแต่ก็ยังไกลอยู่อ่ะ ไกลอยู่ไกลอยู่ไกลอยู่
เราอยู่แถวๆนี้แหละมั้ง
อยู่รอเป็นคนสุดท้ายแล้วค่อยไปบวก เป็นแผนการเป็นแผนการยุทธวิธี เออ ในที่สุดกูก็มีเกาะ เพิ่งเคยมีความรู้สึกอุ่น
มีโล่เขาสักที
เพิ่งเคยมีความอุ่นใจขนาดนี้
หาที่แคมป์ดีๆ เต็นท์หรอไหม
เอ้ยอะไรอะไรอะไร
ตรงเต็นท์หรอไหม
โอเคได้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 
เอาแคมป์แถวๆนี้
แต่ว่ามันเริ่มใกล้เข้ามาแล้วนะ มัน move มันจะ move อีกแล้ววิน
โมอีกแล้วเหรอ
ต้องเข้ากลางแล้ววิน
ไปไปไปเออว่ะเราเริ่มอยู่ริมแล้วเนี่ย
เราอยู่เส้นใกล้ขอบเหลืองเลยอะ กูมันต้อง move แบบ
ไปเร็วไปเร็ว
move แบบเร็วแน่ๆเลยวิ่งเลยแล้วกัน
แสดงว่าตรงกลางนี่คือบ้านไอ้เมื่อกี้แน่เลยที่เราเกิด
ชัวร์เลย
เฮ้ยข้างหน้ามีคน
ไหน
สองอยู่นู่นตรงหินน่ะ
แต่ไกลเกินไปมันยิงเราไม่ได้หรอก
เต็นท์เต็นท์เต็นท์
จะไปฆ่าไหม
ต้องหาวิธีแล้ว
ต้องไปฆ่าเขาแล้ว เห็นละ
น่าเห็นได้เห็นได้
เห็นละเห็นละวิ่งอยู่ มีเกาะด้วยมีเกาะ
ไปอ้อมหลังไหม
ก็ได้นะไป ออมโลกออมโลกใช้วิธีการเล่นเกนจิก็คือการออมโลก เหลือ28คนสกอร์เรา520แล้ววิน
โอ้สุดยอด
กูรอดมา 10นาทีแล้ว
ได้ไงเนี่ยไม่ได้คิวใครเลย
กูรอดมา10นาทีแล้ววิน สุดยอด
สายเตลที่ขอที่บอก
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่ามาดิเขตแม่งมูกูตกใจอีกแล้วแหละ
ไปเร็วไปเร็วไปเร็วมันมูมาแล้ว
โอเคโอเคมูเอา
ต้องรีบวิ่งแล้ว
เอามีคนตายด้วยแหละ มีคนตายเพราะมูฟด้วยเออ
ตายไปเลยเขตนะ ดิฟ
ดิบ รีบเหมือนกูรอบแรกเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันยิงมันยิงมันเปิดแล้วมันเปิดแล้วเออ
เออ ไหนวะไหนอ่ะ อ๋อหลังต้นไม้
เออ
ไม่แม่ง
ข้ามองไม่เห็นมันข้าเสียใจ สู้สู้วิน
โอ้ยโดนลุมเอื้อ
เอ อ เออที่25ได้ถ้วยเป็นไง รอบนี้ได้ถ้วยวิน เฮ้อได้ถ้วยมาทำไมก็ไม่รู้เนี่ยงง
โอ้ถ้วยทองแดง
เป็นไง โห
ได้ไงเนี่ยโหวิธีสเตลนี่มัน
0 kill 0 damage dealt รอดได้10นาที โอ้เป็นไงนี่วินดู shoot fire 0 accuracy 0%ไม่เคยได้ยิงใครเลย ทำ
ช็อตไฟ6
ไมเลขกูเยอะจัง โอ้ไปละ GG
สุดยอด